นี้เห็นหน้าเจ๊แต่เช้าไม่เช้าหรอกก่อนเที่ยง <laughs> เห็นหน้ากันก่อนทานข้าวรอบบ่ายนะคะ ที่เราโพสต์ไว้อันนี้คนละส่วนเนาะลูกค้าคะรอบบ่ายนี่คนละส่วน รอบบ่ายนี้เป็นการแจก gift set ชุดต้านโควิดเนาะที่เราประกาศไปแล้ว แต่ว่ารอบเช้านี้นะคะ ที่ทำไมจะต้องมาไลฟ์ช่วงเช้า เพราะว่า จุดประสงค์ในการไลฟ์วันนี้เฉพาะรอบนี้นะคะ ไม่ได้มาขายของแต่ว่าจะเป็นการ มาแนะนำการใช้งานรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว หรือลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะไลฟ์นี้เก็บไว้เลยค่ะ แชร์เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีประโยชน์มาก เจ๊ก็จะ มาอธิบายทุกเรื่อง พูดทุกเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานของสกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่มีไม่มีกั๊กอะนะคะ ไม่มีกั๊กเลย ให้ลูกค้าได้รับข้อมูลแล้วได้นำสกูตเตอร์ไปใช้ แล้วเรียกว่าจะได้หมดปัญหานะคะ เรื่องการดูแลรักษาด้วยนะคะ จริงๆแล้วเวลาลูกค้ามาซื้อของเจ๊ก็จะมีคู่มือการใช้งานแบบนี้นะ ให้ไปอยู่นะคะ แต่กลัวว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้อ่าน หรือลูกค้าซื้อไปให้แม่อยู่ที่บ้าน หรือซื้อไปให้ลูกต่างจังหวัดแล้วเขาอาจจะลืมอ่านนะคะ เดี๋ยวเจ๊มาทวนให้ชัดๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้แล้ว ถ้าคิดว่าไลฟ์นี้มันจะมีประโยชน์นะคะ แชร์ให้เจ๊ด้วยเลยเนาะ แชร์ได้เลยนะคะ แชร์ได้เลย ตรงนี้แชร์เก็บไว้ได้เลย สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปแล้ว หรือกำลังจะตัดสินตัดสินใจซื้อใหม่นะคะ ลูกค้าคะ เวลาที่ท่านได้รับสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปครั้งแรกก่อนจะเล่นนะคะ เจ๊อย่าเพิ่งใจร้อนนะ อย่าเพิ่งเล่น อันดับแรกเลยชาร์จไว้ก่อนเลยนะคะ ขอ แปด ชั่วโมง โอเคนะคะ แปด ชั่วโมงนะคะ แปด ชั่วโมง ชาร์จทิ้งไว้เลย หลังจากนั้นนะคะ เมื่อชาร์จครบ แปด ชั่วโมงแล้ว เอามาเล่นได้ทำไมถึงไม่แนะนำว่าให้เล่นก่อน เพราะว่าเจ๊กลัวว่าลูกค้าจะไปเล่นจนแบตหมดนะคะ ถ้าแบตหมดแล้วเนี่ย เล่นจนแบตหมดเลย ประสิทธิภาพของแบตมันจะลดลงนะ จากที่มันจะเคยมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงลูกค้า ถ้าเราทำตามขั้นตอนมันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราชาร์จแล้ว หรือว่าบางที โอ๊ย ใจร้อนอยากลองขี่ ขี่ก่อนได้ ขี่สักแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าให้แบตมันลด พอให้ได้รู้ว่าขี่แล้วทดสอบ หลังจากนั้นปุ๊บก็รีบเตรียมชาร์จเลยค่ะ
ไม่โถอะไรเอาไปแอบ
รีบเตรียมชาร์จเลย พอชาร์จครบ แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาขี่เล่นได้เลยนะคะ แล้ววิธีการดูแลรักษาที่ทำให้แบตเตอรี่มันอยู่ได้นานๆเนาะ เพราะแบตเตอรี่อย่างที่บอกมันใช้แบตเตอรี่ใหญ่แบบเดียวกับรถจักรยานไฟฟ้า ซึ่งตัวแบตเตอรี่ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ลูกค้า คือเราไม่อยากให้ลูกค้าต้องเปลี่ยนแบตบ่อยๆนะคะ เราอยากให้ใช้ได้นานๆ และมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเล่นไปแล้วเจ๊แนะนำว่าอย่าเล่นจนแบตหมดสนิทนะลูกค้าจ๋า อย่าเล่นจนกระทั่งว่าแบตหมดคามือเลยแล้วเอามาชาร์จ ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งที่สองไม่เป็นไร แต่ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆลูกค้า มันจะไม่เก็บไฟค่ะ แบตเตอรี่มันจะไม่เก็บไฟจากที่เคยใช้งานได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะลดเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกค้าก็จะว่า เอ๊ะ ทำไมฉันเพิ่งซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าไป ทำไมแบตมันหมดเร็วจัง มันเคยขี่ได้นานกว่านี้ แล้วทำไมอยู่ดีๆ มันค่อยๆลดระยะเวลาลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือข้อห้ามที่เจ๊ขอห้ามเลยนะ ตัวเองอย่าไปขี่จนแบตหมดสนิท ตัวเองควรจะขี่รอให้ว่าเออพอแบตมันลดแล้วให้เหลือไฟไว้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะลูกค้าคะ ลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงเพราะว่า อ่าหน้าจอ หน้าจอนี้ลูกค้าเห็นไหม มันจะมีบอกสถานะแบตเตอรี่ เราจะรู้อยู่ว่าไฟมันเหลือเท่าไหร่ หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เอามาชาร์จเลยค่ะ แล้ววิธีการชาร์จกว่าจะเต็มนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ถึงมันจะขึ้นไฟเขียวแล้วก็ตามก็ทิ้งมันไว้ก่อน สามถึงสี่ ชั่วโมง ลูกค้าทักเข้ามาว่าอยากทราบขนาดสระกับราคาโอเคได้ค่ะได้ เดี๋ยวยังไงคุณจิรัตน์นะคะ inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาส่งรูปและราคาให้นะคะนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาส่งรูปและราคาให้เลยนะคะ ลูกค้าขอบพระคุณที่ทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวต่อด้วยนิดนึงยังไม่จบเรื่องการชาร์จ ยังไม่จบเรื่องการชาร์จ คือลูกค้าอาชาร์จไปถึงจะขึ้นไฟเขียวก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยดึงปลั๊กออกนะลูกค้านะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราก็ไปขี่เล่นตามปกติเลย แล้วเจ๊แนะนำว่าถึงแบตจะไม่หมดนะลูกค้านี่สำคัญเลยนะ ถึงแบตจะไม่หมดลูกค้าก็ควรจะชาร์จทุกวัน วันละประมาณ สาม ชั่วโมง ลูกค้าบอกโอ๊ยเจ๊ไม่ต้องห่วง ผมชาร์จทั้งคืน หนูชาร์จทั้งคืน โอ๊ยเจ๊บอกอย่านะ <laughs> อย่านะลูกค้า มันต้องมีความพอดี คือถ้าลูกค้าชาร์จ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอยู่ในความพอดี ถ้าลูกค้าเล่นชาร์จทั้งคืน บ่อยๆ ลูกค้าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม แบตลูกค้าจะเริ่มบวม และเริ่มเสื่อมอีกแล้วเห็นไหม พอเกินพอดีแล้วก็จะเริ่มไม่ดีแล้วค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะคุณชายเนท คลิปนี้ขออนุญาตมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้งานสกูตเตอร์ไฟฟ้า เพราะอะไร เพราะเจ๊รัก แล้วก็เป็นห่วงลูกค้าทุกคนที่มาซื้อมาอุดหนุนสกูตเตอร์เจ๊ อยากให้ใช้นานๆ ไม่อยากให้ปั๊บปั๊บเอาหิ้วมาเจ๊ มันเป็นไรไม่รู้ อะไรอย่างงี้แบตมันเสื่อมไม่ใช่นะ เดี๋ยวเจ๊จะอธิบายให้ฟังชัดๆนะคะ คือเราจะบอกวิธีการที่ทำให้แบตเตอรี่ใช้ได้นานๆเนาะ อย่าลืมอย่างที่เจ๊บอกวันละสามชั่วโมง ถึงแม้เราจะไม่ได้ขี่ก็ควรจะชาร์จวันละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหรือสามชั่วโมง แล้วแบตเตอรี่พวกนี้บอกกันตรงๆเลย ยิ่งอยู่นานค่าความเสื่อมมันยิ่งเพิ่มขึ้นถูกไหม มันจะมีเขาเรียกว่าซัลเฟตไปเกาะที่แบตเตอรี่ แล้วทำให้ชาร์จเวลาเท่าเดิม ไฟมันไม่เข้าเท่าเดิมแล้วนะลูกค้า ทำไมเจ๊ถึงบอกว่าต้องชาร์จวันละสามชั่วโมง เพราะว่าการชาร์จนานขนาดนี้จะทำให้มันช่วยละลายซัลเฟตไม่เกาะเข้าไปในตัวแบตนะคะ แล้วแบตมันจะได้รับไฟได้เต็มที่ แต่ถ้าใครนะคะเผลอ ไปทำแบบที่เจ๊บอก ไปชาร์จข้ามคืนเป็นประจำเลย แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า
เอาไปไว้แอบไว้หลังบ้านหลังตู้แดงนะ
แบตเตอรี่ตัวเองน่ะ เริ่มขี่ได้น้อยลงแล้ว
หลังตู้แดงเข้ามาตัวเล็ก
เริ่มเอ๊ะทำไมจากเคยขี่ได้ไกล สิบ กิโล วันนี้ทำไมมันเหลือ สอง กิโล สาม กิโล ไม่ต้องตกใจลูกค้าผ่านมาที่ประตูน้ำร้านเจ๊ เอาสกูตเตอร์มา เดี๋ยวเจ๊ให้ช่างกระตุ้นแบตให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะลูกค้า เราบริการให้เนาะ ดีกว่ามันจะไปถึงจุดที่ว่าแบตมันเสื่อมโอเคไหมลูกค้า อันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ไกล ทำแบบที่เจ๊บอกเลย ที่เจ๊แนะนำไปเลย ตอนนี้ทำแล้วยังไม่สายนะลูกค้าจ๋า แต่ถ้ามันไปถึงขั้นที่ว่าแบตมันมันไม่รับไฟแล้วนะคะ ไม่เป็นไรลูกค้าก็เอามาเปลี่ยนที่ร้านเจได้ เจมีราคาสมาชิกสำหรับแบตเตอรี่บริการให้ลูกค้า ส่วนนี้เราบอกตรงๆ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาทำกำไรกับเรื่องอะไร หรือการบริการซ่อมอะไรแบบนี้ไม่ได้มาหากินแบบนี้นะ การที่เรามีทีม support ตรงนี้มา เพื่อให้ลูกค้าน่ะอุ่นใจว่าซื้อของไปแล้ว มีปัญหาแล้วฉันจะไปทางไหน อ่า คุณก็มาหาเจ๊ เจ๊ก็ให้ช่างดูแลให้ มีอะไรเราก็ดูแลปรึกษาเราก็บอกกันไปนะคะ ส่วนเรื่องส่วนอื่น มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มีตรงเนี้ยที่เจ๊บอกว่ามันเป็นจุดสำคัญนะลูกค้า เพราะความรักลูกค้า รักและเป็นห่วงลูกค้า ที่ลูกค้ามาซื้อและอุดหนุนกันแล้วนะ อยากให้ได้ใช้นานๆ แล้วบางคนอาจจะไม่อ่านเลยคู่มือที่เจ๊ฝากไปให้ วันนี้ไม่อ่านไม่เป็นไร คุณก็มาฟังที่เจ๊ไลฟ์สดแนะนำให้นะ คิดว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วนะคะ แล้วรีบกลับไปทำเลยเนาะ เสร็จแล้วยังไม่จบนะ มีอีกจุดหนึ่งที่เจ๊ขออ่าแนะนำเลยนะคะลูกค้า เพราะว่าเท่าที่ประสบการณ์ในการขายสกูตเตอร์มาเราจะเจอคือตรงจุดเต้าชาร์จค่ะลูกค้า เนี่ยค่ะ ตรงจุดเต้าชาร์จที่ตัวสกูตเตอร์ อ่าทีมงานช่วยยกสกูตเตอร์มาใกล้ๆให้ลูกค้าเห็นหน่อยจุดเต้าชาร์จตรงไหน ตรงนี้เมื่อเราใช้งานเสียบเข้าไปบ่อยๆ แล้วบางครั้งมันหลวมได้นะลูกค้า บางครั้งมันหลวมได้อ่ะเธอยกมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊เอาให้ดูจุดนี้ จุดนี้เจอนะคะ มายกจุดชาร์จ ยกนิดนึง นี่ค่ะ จุดเต้าชาร์จตรงนี้ลูกค้านะคะ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะคะ เมื่อเราใช้งานบ่อยๆนะคะ ดึงสายชาร์จเข้าออก มันเป็นไปได้ที่มันจะหลวม ถ้าจุดนี้หลวมลูกค้าพยายามดู ถ้ามันหลวมลูกค้าสามารถหมุนให้มันแน่นได้นะ มันมีเกลียวลูกค้าหมุนให้มันแน่นได้ แต่ถ้าใครบอกหลวมแล้ว เหมือนจะหลุดแล้ว ไม่เป็นไรเอามา เดี๋ยวที่ร้านทำให้นะคะ เพราะว่าถ้าจุดเนี้ย ถ้ามันหลวมขึ้นมาแล้วน่ะ มันก็จะมีผลต่อการชาร์จด้วย คือมันจะทำให้ชาร์จไฟได้ไม่เข้านะคะ พอเราชาร์จไฟไม่เข้าทิ้งไว้นานๆ ผลปรากฏอะไรขึ้นมาแบตมันจะเสื่อมลูกค้า ตรงนี้ให้ความสำคัญแล้วก็เร็วเลย ถ้าเกิดปัญหาจุดนี้รีบโทรมาหาร้าน รีบทักเพจ inbox มาหาร้าน คุณอยู่ไกล คุณทักมา เรา call cen เราเขาเรียกว่าอะไร เราวิดีโอวิดีโอคอลหากันได้เนาะ อ่ะลืมบอกให้วาง
ยกทั้งวันก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้มันแรงเยอะ
โอเคนะลูกค้าจ๋าลูกค้าคะส่วนเรียกอีกอย่างหนึ่งล้อเติมลมยางขี่นิ่มก็จริงแต่เวลาลงหลุมเบรกกันหน่อยนะลูกค้าอย่าไปแบบปึ๊กปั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 กนะผลที่เกิดคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวแหวนรองหลวมบ้างอะไรหลวมบ้างตัวมอเตอร์อีกนะคะพยายามหลบหลุมนิดนึง
หน้ามันเขียวหมดแล้ว เก็บไว้เก็บตรงนี้ อ่ะขาตั้งไว้ หน้ามันจนเขียวแล้วบอกมัน
เจอหลุมเราก็เลี้ยวหาเลี้ยวหลบมันหน่อยโอเคไหมลูกค้าเลี้ยวหลบมันหน่อยนะคะแล้วเวลาขี่ไปเร็วๆอย่าพยายามเบรกกระทันหันเจ๊แนะนำเลยอย่าเบรกกระทันหันเพราะว่าการเบรกกระทันหันบ่อยๆเป็นผลมาทำอะไรให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมสายพานมันจะขาดง่ายลูกค้าพยายามเรามองเห็นแล้วเออโอเคทางข้างหน้าอยากจะหยุดแล้วก็ชะลอนิดนึงแล้วก็ค่อยเบรกโอเคไหม ตรงนี้เจ๊พยายามจะเอาจุดสำคัญสำคัญนะมาบอกลูกค้าแล้วเราก็จะได้ใช้สกูตเตอร์นี้ไปนานๆพอเจ๊ใช้มานานมากไม่มีปัญหาเพราะว่าเจงเป็นคนที่รู้จุดไหนว่าควรจะระวังนะคะหลุมเราก็ไม่ตกใช่ไหมเราก็ไม่ไปกระแทกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
มีปัญหาเจ๊ไม่ได้ขับยกล้อ
เราก็ชาร์จสม่ำเสมอนะคะแล้วสายชาร์จนะอีกอย่างหนึ่งกรุณาดึงตรงจุกนี้นะจ้าลูกค้าจ๋า
โอ้ย ใช่ไหม
ดึงตรงจุกนะอย่าไปดึงตรงสายนะเดี๋ยวไส้มันขาดข้างในได้เสียเงินซื้อสายชาร์จใหม่นะมีอะไรแต่ไม่อยากขายนะอยากให้ลูกค้าใช้ของเต็งได้นานๆโอเคไหมคะลูกค้าขา
เจ๊ก็ไม่เคยแบบ
สำหรับวันนี้นะจุดหลักๆสำคัญนะก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วเนาะได้ประโยชน์แน่นอนลูกค้าถ้าเกิดสกูตเตอร์เท่าไหร่คะสกูตเตอร์ลูกค้าคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะลูกค้ามาซื้อที่เรานะคะเราไม่คิดว่าจะขายอย่างเดียวนะคะเราคิดว่าจะต้องบริการท่านด้วยแล้วมีจุดไหนที่เป็นจุดที่ต้องระวังเราก็จะบอกลูกค้านะลูกค้าขาไม่ใช่ว่าอยากขายของอย่างเดียวแล้วขายขายจบจบจบไปไม่ใช่นะคะอยากให้ลูกค้าได้ใช้นานๆลูกค้าฟังแล้วกลับไปทำตามนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อเมื่อคุณซื้อไปแล้วคุณก็ทำตามที่เจ๊บอกนะและเจ๊จะมีคู่มือให้ด้วยอ่านให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้น่าจะครบถ้วนเนาะเดี๋ยวลูกค้าตอนบ่ายเราเจอกันนะจ๊ะลูกค้าจ๋า